กรณีที่เราจะย้ายเสาโครงสร้างหลังคาข้างบ้านหรือว่าส่วนต่อเติมแบบนี้นะครับ เราสามารถทำได้หรือไม่หรือว่าควรพิจารณาเรื่องอะไรบ้างเนี่ยลองมาดูในคลิปนี้เพื่อเป็นข้อมูลนะเพราะบางทีบางหน้างานเนี่ยเราอยากจะย้ายเสาที่มันขวางพื้นที่เราอยู่นะครับ เราสามารถที่จะทำได้นะครับอย่างกรณีเนี้ยเจ้าของบ้านอยากให้ย้ายเสาเพื่อให้ไม่ขวางพื้นที่ที่เขาทำงานนะครับเพราะตรงเนี้ยมันขวางในการยกของเข้าออกรวมถึงการเดินชนอะไรแบบนี้ด้วยนะไม่ใช่ว่าจู่ๆเราอยากย้ายก็ย้ายได้เลยนะเราต้องพิจารณาเรื่องของน้ำหนักของหลังคาโครงสร้างที่ใช้นะครับผมก็พิจารณาแล้วว่าน้ำหนักหลังคาเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากรวมถึงโครงสร้างเหล็กที่เขาใช้อยู่แล้วนะครับมันเป็นโครงสร้างที่แข็งแรงนะครับตัวเหล็กที่ใช้ก็หนาถึง2มิลเลยผมก็เลยคิดว่าถ้าจะขยับตัวเสาไปอีกสักประมาณ50เซนเนี่ยลักษณะแบบนี้ไม่น่ามีปัญหาต่อโครงสร้างแล้วก็ตัวหลังคาอย่างแน่นอนครับโดยผมจะเชื่อมตัวเสนะครับเข้าไปที่จันทันตำแหน่งที่เราจะย้ายเสาไปนะครับตรงนั้นโดยใช้ขนาดเหล็กเท่ากับ ตัวอาเสเดิมเลยนะครับจากนั้นเราก็หาแนวที่เราจะย้ายเสานะครับแล้วก็ถอดตัวเสาเดิมที่มีเพจพอเสาออกมาเนี่ยเราก็จะตัดเสานะครับให้มันได้ขนาดตามระยะเลยนะครับแล้วเราก็เอาเสาเนี่ยเข้าไปเสียบกับอาเสที่เราได้เชื่อมไว้ตามตำแหน่งที่เราจะติดตั้งเสาใหม่นะครับ ให้เราหาระดับของแนวเสานะครับทั้งหมดให้ได้จากนั้นจะเจาะรูที่ตัวเพจนะครับอันเดิมของเขาเนี่ยครับตามตำแหน่งเลยแล้วก็จะใส่พุกเป็นพุกตะปูนะครับในงานนี้ซึ่งพุกตะปูมีข้อดีคือเราไม่ต้องยกตัวเพจออกไปมานะครับเราสามารถที่จะเจาะรูแล้วก็ใส่พุกเนี่ยลงไปแล้วก็ตอกนะครับแค่นี้เองก็จะยึดได้แน่นแล้วก็แข็งแรงนะครับ โดยผมจะค่อยๆทำไปทีละเสาครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราจะมีการค้ำยัน ตัวเสาสำรองเนี่ยเข้าไปณตำแหน่งเสาที่เราจะทำการย้ายด้วย เมื่อเราค้ำยันแล้วเราก็จะตัดที่บริเวณหัวเสา ด้านบนสุดเลยครับเพื่อที่จะเอาเสาตัวนี้ไปหาแนวนะครับหรือว่าไปหาระดับที่เราจะตัดให้เขาเนี่ยมีระยะความสูงที่พอดีกับ แนวของพื้นกับตัวอาเส ของที่เราได้เชื่อมเข้าไปใหม่นะครับแล้วเราก็จะตัดหัวเสาเนี่ยให้พอดีจากนั้นเราก็จะหาระดับต่างๆให้ได้แล้วก็ทำการ เจาะรูนะครับที่พื้นบริเวณเพจเนี่ยทั้ง4จุดนะครับแล้วก็ยึดด้วยตัวพุกตะปูเหมือนเดิม นะครับเราก็จะได้เป็นเสาใหม่นะครับที่สามารถขยับไปหลบนะครับทำให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยไม่มีตัวแนวเสาเนี่ยมาขวางแล้วนะครับดังนั้นการทำงานบริเวณตรงนี้ก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเสาต่างๆมาบดบังหรือว่าเดินชนอะไรแบบนี้ด้วยก็ลองดูเป็นแนวทางนะครับเพราะว่าบางหน้างานเนี่ยสามารถย้ายได้แล้วบางหน้างานเนี่ยอาจจะย้ายไม่ได้ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญมาดูให้นะครับคลิปนี้ก็พามาแนะนำเป็นข้อมูลประมาณนี้นะครับ